โอกาสในการที่สหรัฐจะเดินหน้ามาลงทุนเรื่องเกี่ยวกับชิปและเซมิคอนดักเตอร์ในบ้านเรากันบ้างเพราะว่าต้นสัปดาห์เรามีการรายงานนะครับว่าทางด้านโฆษกชัยวัชรงค์นะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้มีการพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐที่มาเยือนไทยก็คือจีน่ามารีไรมอนโดนะครับแล้วมาคุยเรื่องนี้กันด้วยนะครับโอกาสในการที่สหรัฐจะเดินหน้าเข้ามาและลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ในบ้านเราเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกันนะครับกับรองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยดร.วิบูลย์ รักษาเจริญผลครับดร.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทีนี้ก่อนอื่นถามก่อนเลยนะคะ เพราะว่าทางด้านดรเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าพบ แล้วก็อยู่ในวงพูดคุยกับจีน่าเอ็มเรมอนโดด้วยนะคะ ทีนี้อยากจะทราบนะคะว่าวงที่หารือกันเนี่ยมุมมองของสหรัฐที่มีต่อการลงทุนในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างมีโอกาสมีความท้าทายอะไรรออยู่บ้างคะ
ก็เอามุมมองก่อน มุมมองนี่ผมว่าเป็นไปในทางบวกนะ คือพูดกันอย่างแฟร์อีกมุมหนึ่งเนี่ย สหรัฐยังไงก็ต้องมองมาที่ภูมิภาค Southeast Asia
อืม
เป็นเลือก ซึ่งเราก็ได้เปรียบในแง่ของการที่อยู่ในจุดยุทธศาสตร์ เพียงแต่ว่าเราไม่ใช่ประเทศเดียวในภูมิภาค Southeast Asia ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าเราจะต้องแข่งกับใครในภูมิภาค Southeast Asia มากกว่า ผมคิดว่าคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของเราณจุดนี้ผมมองดูแล้วเนี่ย
อืม
ตัดมาเลเซียสิงคโปร์ทิ้งไปเราก็อยู่อีก range หนึ่งเราจะเหลือแค่เวียดนามอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสอยู่บ้าง ผมคิดว่าเขาคงไม่ทุ่มไข่ทั้งใบไปอยู่ที่เวียดนาม 100%
โอเค
มันจะเป็นการเพียงแต่ว่าใครจะได้ major ใครจะได้ minor เท่านั้นเอง
อืม
ฮะแล้วก็ทิศทางว่าจะไปในทางไหนเนี่ย คือจากมุมมองของสหรัฐเนี่ย สหรัฐเขามียุทธศาสตร์ด้านเซมิคอนดักเตอร์อยู่คร่าวๆ เขาไม่ได้ spell out ออกมาจากการพูดคุยชัดๆแต่มันมาจากคือนะครับคือเขาต้องการ
อืมอืม
leverage จุดแข็งด้านเทคโนโลยี AI ของเขา
อืมอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขามี big player ด้านเทคโนโลยี AI อยู่ก็คือ Google Microsoft แล้วก็ Amazon ทีเนี้ยไอ้พวกนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อน semiconductor เนี่ยมันเป็น supporting industries
อืมอืมอืม
มันจะไป drive อุตสาหกรรมไหนเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้คือเหมือนกับเขามองว่าคล้ายๆกับเขามองว่าเขาจะเอา semiconductor ไป drive อุตสาหกรรมที่แข็งแรงที่สุดของเขาก็คือ
อืม
AI จริงๆมันก็
อืม
make sense เพราะว่าเทรนด์ของโลกเนี่ยมันก็มองมาที่ AI compatible chip อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็
อืมอืม
make sense ที่จะเดาไปในทางนั้น ส่วนทิศทางของประเทศเราอ่ะวันนั้นก็มีการพูดคุยกัน เขาก็ถามว่าประเทศเราอ่ะ อยู่ตรงไหนไปถึงไหน current status อะไรพวก
อืม
อืมอืมอืม
ซึ่ง เราก็ได้มีการอธิบายไปเหมือนกันว่าเราเองก็ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนี่พูดกันในแง่ของภาคธุรกิจนะฮะว่าเราก็ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆ ตอนนี้ภาคธุรกิจของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยก็มีการทำงานร่วมกับทางหน่วยงานของกระทรวงอวที่เรียกว่าสำนักงาน
อืมอืม
ส่งเสริมวิจัยนวัตกรรมแล้วกันสกสวนะครับในการที่จะออกแบบโปรแกรมในการที่ยกระดับตัว chain ของ Electronic Component ของไทยเนี่ยนะให้เข้าไปสู่ทิศทางของ New Technology ที่เรียกว่า Silicon Carbide นะฮะซึ่งเรามองว่าน่าจะเหมาะสมกับประเทศไทย ทีนี้เราก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันว่าสมมุติเรา move change ของเทคโนโลยีของเราเนี่ย หรือว่าภาคการผลิตของเราเนี่ยให้ไปอยู่ใน chain ที่เรียกว่า Silicon Carbide Compatible เนี่ยนะ มันจะสอดคล้องกับเขายังไง
อืม
Silicon Carbide เนี่ยมันจะไปอยู่ในโซนของไอ้ power management ก็คือพวก green energy พวกรถ EV พวกแบตเตอรี่อะไรพวกนั้น มันจะเป็นชิปที่ไปใช้ในฟังก์ชันนั้นๆ มันก็จะมี gap อยู่เล็กน้อยว่าสหรัฐเนี่ยเขาก็รับฟังแล้วก็บอกโอเค there's more to talk แล้ว
อืมอืม
วันนั้นเขาก็มันไม่ใช่จีน่ามาคนเดียว มันมีไอ้ทีมที่ปรึกษาไอ้อะไรนะ President Export Council Advisors มาด้วยที่เหมือนกับเป็นทีมที่ปรึกษาที่ไบเดนเขาแต่งตั้งมา ไอ้หัวหน้าทีมที่ปรึกษาชื่อมาร์คก็จีน่าเขาก็ จูงมาให้มา แลกเปลี่ยน contact detail กับผม เพื่อจะได้คุยกันต่อทาง WhatsApp กับ
ค่ะ
ของไอ้ President Council ว่าโอเคมันยังมี a little bit more gap ในด้านของ มุมมองเทคโนโลยี แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะว่า
อืมอืม
เขาก็พอที่เรามีการขยับตัว เตรียมความพร้อมในการที่จะรองรับ ว่ามันจะมีการ spill over มาที่ภูมิภาค Southeast Asia
ดรครับผมถามอย่างนี้ก่อนเมื่อสักครู่บอกว่าถ้าเขากระจายการลงทุนมาที่ Southeast Asia แล้วเนี่ยคงมี2ประเทศหลักๆประเทศใดจะเป็นหลักเป็นรองเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งถามดรหน่อยครับว่าจุดเด่นจุดด้อยและความพร้อมของเรากำลังคนก็ดีโครงสร้างพื้นฐานก็ดีเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วในภูมิภาคเดียวกันเราอยู่ในสภาวะแบบใดครับ
ครับ จุดเด่นของเราก่อนเรามีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยนะผมว่าทุกคนมีทั้งผมมักจะวิเคราะห์เรากับเวียดนามผมมองเวียดนามเป็นคู่แข่งสำคัญ
อืม
จุดเด่นของเราคือเราอยู่ใน chain ของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มานานพอสมควร คือเรามีการลงหลักปักฐาน chain ของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่IC testing and packaging แผงวงจรที่เรียกว่า PCB PCBA อยู่ใน chain เนี้ยเราค่อนข้างปักหมุดอยู่ใน chain ของ supply chain โลกเวียดนามเนี่ย เขาเหมือนกับเสือตัวใหม่ที่พุ่งเข้ามาแล้วพยายามนำเสนอจุดขายของเขาว่าเขาหนุ่มกว่าสดกว่ามีความคึกคัก
อืมอืม
มากกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะมันเหมือนกับคนที่มีประสบการณ์มาแข่งกับคนที่คึกกว่าเนี่ยแล้ว
ค่ะ
อ๋อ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 
เทียบเป็นลักษณะ มันก็จะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งจุดดีจุดด้อย ที่จะมาเสริมซึ่งกันและกัน ผมเองก็พยายาม work กับทางภาครัฐในการที่จะ refreshing technology คือคงไม่ได้นำเสนอในแง่ของประสบการณ์อย่างเดียวเป็นจุดนำเพราะว่าเทคโนโลยีมันหมุนไปข้างหน้าตลอด เราต้อง refreshing แกนเทคโนโลยีเพื่อให้ แข่งกับเขาได้ ผมมองว่าเราก็มีโอกาส เพราะว่าเราอ่ะมีประสบการณ์เราปักหมุดอยู่ใน supply chain ของโลกมา all we have to do ก็คือ refreshing
อืม
เทคโนโลยีอย่าให้ล้าสมัย แต่ในส่วนของเวียดนามเนี่ยต่อให้เขา refreshing เทคโนโลยีไม่ให้ล้าสมัย แต่ประสบการณ์เดียวของเขาอ่ะอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์
อืม
เดียวที่อยู่นั่นก็คือไอชิ้นส่วนของแบบ cellular phone ซึ่งโอเคอ่ะมันก็ดีแต่ว่าประสบการณ์มันบิวยากกว่า
อ๋อ นึกออก
new tech นี่จากมุมมองผมนะ
ค่ะ
ก็มีโอกาส
ทีนี้ถ้ามองใน หมวกของภาคเอกชนสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องมีเพิ่มนะคะเพื่อที่จะดึงดูด การลงทุนให้ได้มากกว่านี้นะคะจากวงสนทนาที่เขา require มาไม่แน่ใจมีอะไรที่พอแบ่งปันได้ไหมคะดร.วิบูลย์
สองอย่างสองอย่าง
อืม
อย่างที่หนึ่งเนี่ยก็หลักๆก็จะพูดเรื่องคนนะ แต่เรื่องคนเนี่ยมันต้อง
อืม
dissect ลงไปเราพูดเรื่องขาดคนเยอะมาก แต่ว่าเราไม่เคย dissect ลงไปให้เป๊ะๆคือคนมันมีสามระดับไอ้ระดับบนสุดวันนั้นผมก็อธิบายให้จีน่าฟังเหมือนกันคนมันมีสามระดับระดับบนสุดในระดับ
อืม
R&D เนี่ยมันไม่ได้ต้องการเยอะเท่าไหร่
อืมอืม
อ่ะระดับ มันเหมือนมองไปเหมือนพีระมิดนะไอ้ top of pyramid ที่เป็นระดับ R&D เนี่ยมันก็ไม่ค่อยต้องเท่าไหร่
อืม
ไอ้ bottom of the pyramid ที่เป็น worker operator เนี่ยเอาจริงๆเลยเนี่ยเราอยู่ในอุตสาหกรรม high tech เนี่ย requirement ของไอ้ bottom operator หรือ worker ใน manufacturing เนี่ยนะมันก็เฉยๆอ่ะมันไม่ได้ดราม่าอะไรไอ้เรามองไปที่ตรงกลางของพีระมิดคือในระดับengineering level
อืม
เราก็มองในระดับ engineering level เนี่ย คือถ้ามองทั้งก้อนพีระมิดแต่มันดูเหมือนขาดเยอะ แต่จริงๆ ถ้าวิเคราะห์ลงไปที่ก้อนใน engineering level ตรงกลางเนี่ย ถ้าเจาะลงไปตรงนั้นเนี่ย มันก็พอที่จะ สร้างได้นะฮะอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองจริงๆสามอย่างที่ขาดอยู่ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องมาเจาะ dissect เรื่องยุทธศาสตร์เรื่องคนนะ ซึ่งผมอย่างที่บอกไปแล้วว่าให้เจาะเน้นตรงกลางของพีระมิด อันที่สองก็คือด้าน infrastructure เราต้องการ infrastructure ที่จะนำเสนอ การทดลองการสร้าง prototype ของ chip design หรือ integrated circuit design ใหม่ๆที่สามารถ
อืม
afford ที่จะ fail ได้ ไม่อย่างนั้นเราจะ ก้าวไปสู่ <laughs> next technology ไม่ได้ใน infrastructure นี้ซึ่งอันนี้เราก็พยายามออกแบบทำอยู่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนอันที่สามสำคัญที่สุด ก็คืออันนี้โดยส่วนตัวผมไม่ได้คุยกับจีน่าเดียวผมคุยกับSIA
อืม
ก็คือ Semiconductor Association Industry
อืม
ด้วยนะฮะของอเมริกาเขาพูดเหมือนกันก็คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เขาจะมองไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเขาอยากจะรู้ว่าประเทศนั้นน่ะมี ทิศทาง มี road map ที่เรียกว่าsemiconductor strategies ของประเทศไหมว่าอีก
อืม
5 ปีข้างหน้า7 ปีข้างหน้ามันไปทางไหนเขาคงที่จะเอาเงินมาวางที่ประเทศกอไก่
อืม
แล้ว
อืม
มันมืดด้านมันมองไม่รู้ว่าประเทศกอไก่ 5 ปี
อืม
6 ปีข้างหน้าจะไปทางไหน
ครับ
อันนี้คืออย่างที่3เนี่ยสิ่งที่ผมเรียกว่า national semiconductor strategies
ครับ
อันเนี้ยสำคัญว่าประเทศเราจะไปทางไหนจะไปอยู่ตรงไหนของ supply chain โลก แล้วจะทำหน้าที่อะไรใน value chain นั้นๆ อันเนี้ยมันก็จะทำให้ผู้ที่ตัดสินใจมองเห็นภาพว่าเขาจะ
ครับ
handshake กับเราในระดับไหน
อืมอืมอืม
ค่ะ
สามอย่าง
อืม
ครับดร.วิบูลย์ผมขอสั้นๆตรงนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมเชื่อคงไม่ได้คุยเฉพาะเจาะจงแต่เฉพาะอุตสาหกรรมเดียวนะครับอื่นๆที่ดร.คิดว่าคนไทยน่าจะได้รู้เกี่ยวกับการได้พบกับจีน่า ไรมอนโดในครั้งนี้ที่จะส่งผลกระทบต่อบ้านเราน่าจะมีอะไรอื่นๆอีกครับ
เขาพูดคำว่า AI บ่อยมากนะ
อืมอืมอืม
เขาพูดคำว่า AI บ่อยมากนะ คือตอนมันก็เดาได้อะแต่คือเราก็ต้องมองผมตอนนี้ผมก็มองเห็นชัดเจนว่าสหรัฐเนี่ยมองอุตสาหกรรม AI ของเขาเนี่ยเป็นหัวหอกเป็นอุตสาหกรรมเรือธงที่จะใช้ในการที่จะยึดหัวหาด พื้นที่ของอุตสาหกรรมไฮเทคของโลก
อืม
ซึ่งจะต่อยอดไปในหลาย ๆ มิติ ผมคิดว่าเราเองเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ระหว่างอุตสาหกรรมไฮเทคที่เป็นชิ้นส่วนที่เรียกว่าเซมิคอนดักเตอร์กับอุตสาหกรรมไฮเทคที่เป็น ตัวใช้ชิ้นส่วนอันนั้น ก็คือ AI อ่ะหากันเหมือนกัน
อืม
เพื่อจะได้ไปในทิศทางเดียวกัน ผมคิดว่าไม่ใช่มีแค่สหรัฐที่มองทิศทางนี้ มันเป็น state the obvious ผมว่าประเทศอื่นเขาก็มองแบบนี้เหมือนกัน แต่จากการที่ได้พูดคุยสหรัฐมันทำให้confirm ชัดเจนว่าเราจะต้องเชื่อมสองก้อนนี้เข้าด้วยกันเหมือนกัน one way or the other
ค่ะ
อืม
ขอถามเพิ่มนิด
ครับ
ครับ
นึงได้ไหมคะ
อืม
แล้วภาครัฐ พูดอะไรในวันนั้นบ้าง
อืม
เพื่อสร้างความมั่นใจ
วัน
commitment หรือว่า ดึงดูดการลงทุนค่ะ
ต้องบอกก่อนวันที่ผมเข้าเขาแยกวงกันเขาไปเจอภาครัฐอีกวงหนึ่ง
อ๋อ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ที่ผมเข้าเนี่ยจะมี <coughs> บริษัทเอกชน 5-6 บริษัท เป็น CEO ของบริษัทเอกชนรายใหญ่ 5-6 บริษัทด้านเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ตัวผมเองที่เป็นตัวแทนของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
อ่า
ก็ประมาณ 7 เท่านั้นเองที่เข้า
โอเค
อืม
อ๋อแยกวงกันแยกวงกันนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจะไม่ทราบข้อมูลได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะดร.วิบูลย์
ขอบคุณมากครับดร.วิบูลย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดร.วิบูลย์รักษาเจริญผลนะคะรองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเหมือนบอกว่า นั่งในวงคุยยังไงก็เราเล่าให้เราฟังแบบนั้นเลยนะคะชัดเจนทีเดียวว่า3สิ่งที่เราขาดนะคะ1คือคน
อ่า ฮะ
แต่ว่าไม่ต้องไปคน
อืม
top หรอกในพีระมิดเนี่ยนะคะคน
อืม
R&D เนี่ยไม่ได้ต้องการมาก แต่ว่าส่วนกลางของพีระมิดนะคะที่เป็น engineering level อันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องการมากที่สุด 2 คือ infrastructure นะคะที่เราพร้อมจะ fail เพื่อที่จะก้าวนำเรื่องของเทคโนโลยีได้เร็วขึ้นหรือเปล่านะคะ กับ 3 คือ national semiconductor strategy อันนี้ต้องกลับไปที่ภาครัฐแล้วนะคะและอยากจะรู้ว่ารัฐเขาคุยกันยังไงนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเขาพูด AI บ่อยมาก กลยุทธ์เราก็ต้องชัดนะคะ แล้วก็เราเองก็อาจจะต้องมีส่วนใน supply chain นี้ดึงดูดเขามา แต่ก็ต้องเซ็กซี่พอที่เขาจะมาหาเราด้วยเนาะ
นะเราอาจจะมีประสบการณ์แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องมีความ fresh แล้วก็ต้องทันโลกด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่เฉพาะภาครัฐเนาะแต่ว่าคงทุกๆภาคส่วนด้วย
เหมือนเวียดนาม ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ